ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เฮาได้พ้อกัน ขอบคุณสวรรค์ที่รู้ตนฉันในวันนี้ ใจบอกเคยฮักไผ ยังเฝ้ารอมาหลายปี เจ็บกี่ทีช้ำกี่ที ก็ยังรอเธอเสมอ อยากสิขอเจ้าได้บ่ รักษาใจอ้ายได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่อ้ายขออีนางเอ๋ยหากว่าฮักอ้ายคนนี้อย่าหนีกันไปอีกเลยอย่าทิ่มกันเหมือนเคย เด้อลา ขอให้ฟ้าลิขิต ขีดให้เฮาไปด้วยกัน รวมสร้างฝันวันข้างหน้า ให้ฟ้าสดใส มอบความรักให้เพียงเธอจะไม่เผลอนอกใจ จะเหน็ดจะเหนื่อยแค่ไหนจับมือฉันไว้นะคนดี โอ้ อยากสิขอเจ้าได้บ่ รักษาใจอ้ายได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่อ้ายขออีนางเอ๋ย หากว่าฮักอ้ายคนนี้อย่าหนีกันไปอีกเลยอย่าทิ่มกันเหมือนเคย เด้อ ลา อยากสิขอเจ้าได้บ่ รักษาใจอ้ายได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่อ้ายขออีนางเอ๋ย หากว่าฮักอ้ายคนนี้อย่าหนีกันไปอีกเลยอย่าทิ่มกันเหมือนเคย อยากสิขอเจ้าได้บ่ รักษาใจอ้ายได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่อ้ายขออีนางเอ๋ย หากว่าฮักอ้ายคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ้งกันเหมือนเคย เด้อ ลา แค่สิ่งเดียวที่อ้ายขอ เด้อ ลา อยากสิขอ
เวลาพี่อ้อยทุกข์ใจหรือ ท้อแท้และหมดกำลังใจเนาะ พี่อ้อยก็จะมาฟังเพลงของลุงพลป้าแตนแหละ ขออ้ายได้บอขอน้องได้บออะไรประมาณนี้เนาะ วันนี้ก็เป็นอีกวันที่พี่อ้อยแบบ ท้อแท้มากๆ อยากมีคู่ชีวิตที่หันเข้าไปคุยแล้วคุยกันรู้เรื่องเนาะ หวังว่าสักวันหนึ่งพี่อ้อยก็คงจะได้แบบนั้น แต่พี่อ้อยเอาจริงๆนะชีวิตของพี่อ้อยคือจะผิดหวัง ในเรื่องคู่ครองมาตลอด พอคุยแล้วไม่รู้เรื่อง คุยแล้วเขาไม่อยากคุย พี่อ้อยจะเป็นฝ่ายเงียบ และหลีกหนีปัญหาทุกอย่าง แล้วเอามาเก็บกดไว้คนเดียว จนกลายเป็นตัวเองจะเป็นโรคซึมเศร้าไปแล้ว พี่อ้อยเป็นโรคซึมเศร้าไปแล้วล่ะ แต่พี่อ้อยไม่บอกคนในครอบครัว พี่อ้อยยังคิดเสมอว่าสักวันหนึ่งมันคงจะดีขึ้น ก็เลยไม่อยากจะไปเรียกร้อง กับใครใดๆทั้งสิ้น เอาละฟังเพลงแล้วพี่อ้อยก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ตัวเองนั่นแหละเป็นลำดับเอ่อ ลำดับต้นๆเนาะ ก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย หวังว่าเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามและชมในช่องบิ๊กจิ๋วชาแนลของพี่อ้อย ไม่ต้องคิดนะคะว่าพี่อ้อยจะท้อแท้และคิด คิดในในทางที่ไม่ดี คิดในทางที่ลบ พี่อ้อยไม่คิดหรอกค่ะ พี่อ้อยคิดแค่ว่าสักวันหนึ่งพี่อ้อยต้อง ลุกขึ้นมายืนได้อีกครั้งหนึ่ง ฟังเพื่อฟังเพลงของลุงพลป้าแตนเพื่อมาเป็นกำลังใจให้ตัวเอง ให้คุณค่าตัวเอง มองเห็นคุณค่าของตัวเอง ไม่มองคุณค่าของตัวเองโดยไร้ค่าหรือด้อยค่าใดๆทั้งสิ้น แต่บางครั้งบางคราวเนาะมันก็มีแวบหนึ่งเข้ามาด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ สู้ๆกับเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ คนปัญหา มีปัญหาก็ต้องแก้เนาะ ค่อยๆแก้กันไปจ้ะเพื่อนๆยังไงก็ฝากเพื่อนๆเข้ามากดติดตาม ในช่องบิ๊กจิ๋วชาแนลด้วยนะคะ มาเป็นกำลังใจ มาเป็นเพื่อนคุยกันในช่องทาง อ่า อย่างน้อยๆเราก็ต้องมีเพื่อนคุยเนาะ อย่างที่คุณหมอเคยบอกพี่อ้อยว่า อย่าพยายามอยู่อยู่คนเดียว ถ้าเรามีคิดอะไร คิดอะไรวกไปวนมาในเรื่องเดิมๆซ้ำๆคุณต้องหาเพื่อนคุย พี่อ้อยก็เลยมาเอาช่องทางใน Facebook YouTube หาเพลงอะไรที่ไม่มีลิขสิทธิ์ ก็จะเป็นเพลงของลุงพลป้าแตนนั่นแหละค่ะ ของพี่ไทยบ้านนอกที่เพลงเขาแต่งให้ที่บ้านกกอกออกมาเนาะเพราะพี่อ้อยไม่เก่งในการว่าเพลงไหนมีลิขสิทธิ์ ยังไงก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ คลิปนี้พี่อ้อยขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ